แม่ฮ่องสอน ได้ชื่อว่าเป็นจังหวัดที่งดงามและน่าท่องเที่ยวอย่างยิ่ง ด้วยธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบ จึงทำให้เมืองแห่งนี้มีมนต์เสน่ห์ที่ตราตรึงผู้คน ให้หลงไหลไปกับธรรมชาติ และวัฒนธรรมของชาวพื้นเมือง ที่มีอยู่หลากหลายชาติพันธุ์ ซึ่งหาชมได้ที่นี่ แม่ฮ่องสอน ยังมีความสะดวกสบายในการเดินทางเป็นอย่างยิ่ง ทั้งทางอากาศ มีสายการบินพาณิชย์ให้บริการบินไปกลับเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนทุกวัน รถยนต์โดยสาร รถยนต์ส่วนตัว เพราะอยู่ไม่ไกลจากจังหวัดเชียงใหม่ และเป็นอีกหนึ่งในจังหวัดภาคเหนือ ที่นับได้ว่ามีแหล่งท่องเที่ยวที่ครบรสอย่างแท้จริง ซึ่งรอคอยการพิสูจน์อยู่เสมอ จากความงดงามที่ธรรมชาติปั้นแต่ง ให้เกิดสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมากมาย แม่ฮ่องสอนจึงถูกเล่าขานถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความมหัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง หากท่านมาแม่ฮ่องสอนด้วยทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1095 เชียงใหม่ปายแม่ฮ่องสอน ท่านต้องแวะที่อำเภอปาย เมืองที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกรู้จักกันดี เพราะอยู่ไม่ไกลจากเชียงใหม่ แต่มีกลิ่นไอของทะเลหมอก และเส้นทางแห่งการผจญภัยมากมาย มาถึงปายต้องแวะกราบหลวงพ่ออุ่นเมือง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองปาย ภายในวัดมีศาลากลางน้ำซึ่งประดิษฐานรูปหล่อของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และมีองค์เจดีย์บรรจุอัฐิ ของสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยา เชื่อกันว่าถูกสร้างโดยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแก่สมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยา มนต์เสน่ห์ของปาย คือมีแลนด์มาร์คถ่ายภาพสวยๆมากมาย เช่น สะพานประวัติศาสตร์ท่าปาย บ่อน้ำร้อนท่าปาย กองแลนแคนยอน วัดพระธาตุแม่เย็น พุทธอุทยานห้วยคายคีรี จุดชมทะเลหมอกหยุนไหล และแวะชิมช็อป แชะ จิบกาแฟหอมกรุ่นในร้านกาแฟตามเส้นทางก็มีให้เลือกมากมาย หรือถ้าต้องการความตื่นเต้น การท่องเที่ยวแบบผจญภัย กิจกรรมล่องแก่งแม่น้ำปาย แคมป์ช้าง ปั่นจักรยานชมสถานที่ท่องเที่ยวรอบเมือง ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวให้ความนิยมกันมาก แวะสัมผัสวิถีชีวิตชาวจีนยูนนาน ที่หมู่บ้านสันติชน เดินชิวๆสบายๆ กับบรรยากาศยามเย็นที่ถนนคนเดินปาย ก็น่าประทับใจไม่แพ้ที่ไหนๆ เมืองแห่งถ้ำ อำเภอปางมะผ้า อีกหนึ่งอำเภอที่มีความโดดเด่นทางธรรมชาติ โดยเฉพาะเป็นพื้นที่ที่พบถ้ำภูเขาหินปูน ที่มีความงดงามมากหลายแห่ง เช่น ถ้ำลอด ภายในถ้ำประกอบด้วยห้องโถงใหญ่3ห้อง คือถ้ำเสาหินหลวง ถ้ำตุ๊กตา และที่น่าสนใจมากคือ ถ้ำผีแมน นอกจากมีหินงอกหินย้อยสวยงามแล้ว ยังค้นพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณ เมล็ดพืช เครื่องมือหิน รวมทั้งโลงผีแมน โลงศพมนุษย์ในยุคโบราณเมื่อ 2,000 ปีมาแล้ว ถ้ำน้ำบ่อผี เกิดจากการยุบตัวลงของพื้นโลกเป็นเวลานานหลายล้านปี เป็นถ้ำที่มีปล่องลึกขนาดใหญ่ การลงไปต้องอาศัยความชำนาญในการปีนเขา โดยใช้เชือกโรยตัวจากแนวหน้าผาชันกว่า 100 เมตร ที่ก้นบ่อมีต้นไม้นานาพันธุ์ขึ้นหนาแน่นหาดูได้ยาก การท่องเที่ยวแบบผจญภัย กับการล่องแก่งของน้ำปาย ชมป่าสักนวมินทรราชินี ผืนป่าสักที่ใหญ่ที่สุดในโลก ควรค่าแก่การอนุรักษ์ยิ่ง ปางมะผ้ายังมีจุดชมวิวที่สวยงาม2แห่ง คือจุดชมวิวกิ่วลม และจุดชมวิวปางมะผ้า แวะสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนชาวลาหู หรือมูเซอร์ดำ ที่บ้านจาโบ ชมทะเลหมอกอันตื่นตา ก็เป็นเสน่ห์ชวนให้นักท่องเที่ยว ได้เข้าไปค้นหาและเล่าขานอย่างไม่ขาดสาย จนทำให้แม่ฮ่องสอน เป็นอีกแห่งหนึ่งที่ถูกบันทึกไว้ในความทรงจำอย่างประทับใจ มาถึงอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน แวะกราบพระธาตุดอยกองมู ปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมืองแม่ฮ่องสอน และยังถือว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดของเมืองในหุบเขาแห่งนี้ แวะกราบอนุสาวรีย์พญาสิงหนาถราชา พ่อเมืองคนแรกของเมืองแม่ฮ่องสอน ที่ชาวแม่ฮ่องสอนและนักท่องเที่ยว ต่างแวะเวียนมากราบไหว้ขอพรกันอย่างไม่ขาดสาย ที่นี่ยังเต็มไปด้วยวัดวาอารามมากมาย เช่น วัดพระนอน วัดหัวเวียง หนองจองคำ จัดเป็นจุดถ่ายภาพเงาสะท้อนของวัดจองคำจองกลาง ที่งดงามชวนหลงไหลเป็นอย่างยิ่ง ถือเป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองแห่งนี้ เช้าเช้าแวะใส่บาตรเดินเที่ยวตลาดสายหยุด แวะชิมอาหารไทยใหญ่ ซื้อของฝากของที่ระลึก ได้ทั้งในตลาดสายหยุด และร้านขายของฝากที่ระลึกมากมาย และอย่าลืมแวะชมแวะซื้อสินค้าศิลปาชีพ งานฝีมือชาวบ้านที่มีความประณีตงดงาม ที่ศูนย์ศิลปาชีพแม่ฮ่องสอนในพระบรมราชินูปถัมภ์ถัดไปไม่ไกลนัก แวะไหว้พระที่วิหารศาลเจ้าแม่กวนอิม อิ่มบุญอิ่มท้องกันแล้ว ไปเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมาย เช่น สะพานซูตองเป้ อุทยานแห่งชาติถ้ำปลาผาเสือ ภูโคลนคันทรีคลับ พระตำหนักปางตอง โครงการจัดหมู่บ้านรวมไทยตามพระราชดำริ ปางอุ๋งที่ได้รับขนานนามว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย แวะชมวิถีชีวิตชาวจีนยูนนาน บ้านรักไทย ชิมอาหารจีนยูนนาน จิบชาจีนอันหอมกรุ่นกับบรรยากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี นอกจากนั้น ไม่ควรพลาดชมวิถีชีวิตกะเหรี่ยงคอยาว บ้านห้วยเสือเฒ่า บ้านน้ำเพียงดิน และบ้านในสอย ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของดินแดนแห่งนี้ เมื่อพูดถึงขุนยวม ท่านจะมองเห็นภาพทุ่งบัวตองที่บานสะพรั่งทั้งภูเขา น้ำตกแม่สุรินทร์สายน้ำที่สูงตระหง่าน สง่างามน่าประทับใจ จัดได้ว่าเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดและสวยที่สุดในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย ในตัวอำเภอขุนยวมยังมีอนุสรณ์สถานมิตรภาพไทยญี่ปุ่น ที่บอกเล่าเรื่องราวมิตรภาพของชาวขุนยวมกับกองทัพทหารญี่ปุ่นไว้อย่างน่าประทับใจ ก็คุ้มค่าอย่างเหลือเกินในการมาเยือน แม่ลาน้อย อีกหนึ่งอำเภอที่มีภูมิประเทศที่สวยงาม แวะชมโครงการหลวงแม่ลาน้อย ชมนาขั้นบันไดที่มีความงดงามเป็นอย่างมาก มีการส่งเสริมอาชีพให้ชาวบ้าน โดยเฉพาะการปลูกกาแฟ กาแฟห้วยห้อม กาแฟชื่อดังของแม่ฮ่องสอน ที่ปลูกในภูมิประเทศที่สูงกว่า 1,000 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ทำให้ได้กาแฟที่มีรสชาติหอมกรุ่น ถูกใจคอกาแฟอย่างแท้จริง แวะจิบกาแฟหอมกรุ่นที่จุดชมวิวแม่ลาน้อย แวะเยี่ยมชมวัดแม่ปางที่มีพระอุโบสถอันงดงามมาก และต้องไม่พลาดชมวนอุทยานถ้ำแก้วโกมล ที่มีหินงอกหินย้อยที่เกิดจากผลึกแคลไซต์ที่สวยงาม ราวกับประดับประดาไปด้วยเพชรและพลอยชั้นดี ถ้ำเช่นนี้พบได้เพียง3แห่งในโลกเท่านั้น คือประเทศไทย ออสเตรเลีย และจีน แม่สะเรียง ดินแดนแห่งธรรมชาติ และพระธาตุสี่จอมอันเก่าแก่ ได้แก่วัดพระธาตุจอมแจ้ง วัดพระธาตุจอมทอง วัดพระธาตุจอมกิติ และวัดพระธาตุจอมมอน นอกจากนั้นยังมีวัดจองสูง วัดศรีบุญเรือง กิจกรรมที่น่าสนใจอีกอย่างคือ การล่องเรือชมแม่น้ำสาละวิน ชมทัศนียภาพอันงดงามของสองริมฝั่งน้ำก็สร้างความประทับใจไม่รู้ลืม ศพเมย สุดแดนสาละวิน แดนดินพริกกะเหลี่ยง หรือเรื่องครูบาผาผ่า งามตาแม่น้ำเงา ขุนเขาธรรมชาติ ใจสะอาดคนศพเมย ทำให้เห็นถึงความงดงามของดินแดนแห่งนี้ หลังจากแวะกราบครูบาผาผ่า พระอริยเจ้าผู้เปี่ยมล้นด้วยเมตตาธรรม ที่ชาวแม่ฮ่องสอนและชาวล้านนาให้ความเคารพเลื่อมใสแล้ว กิจกรรมล่องแพไม้ไผ่ในอุทยานแห่งชาติแม่เงา ซึ่งจะทำให้นักท่องเที่ยว ได้สัมผัสกับความงดงามของเกาะแก่งกลางลำน้ำตลอดเส้นทางแม่น้ำเงาแห่งนี้ เป็นแม่น้ำสายใหญ่มีความใสสะอาดอย่างมาก โดยเฉพาะในหน้าแล้งจะสามารถมองเห็นเงาที่สะท้อนอยู่ในน้ำได้อย่างชัดเจน จึงเป็นที่มาของชื่อแม่น้ำเงานั่นเอง แม่ฮ่องสอน เมืองแห่งขุนเขาและอารยธรรมที่งดงาม ยังมีสถานที่พักผ่อนที่พร้อมสรรพไว้รับรอง และตอบสนองความต้องการในการพักผ่อนของนักท่องเที่ยวในทุกรูปแบบอย่างแท้จริง รวมทั้งความสะดวกสบาย ความปลอดภัย และน้ำใจไมตรีอันใสสะอาดของชาวบ้าน จึงทำให้ผู้มาเยือนอิ่มเอมไปในทุกครั้ง จนเป็นที่รู้จักและเล่าขานถึง จากปากต่อปากอย่างไม่ขาดสาย นอกจากนั้น สินค้าศิลปาชีพ สินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ อันลือชื่อของชาวบ้าน ก็เป็นสิ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวประทับใจ และชื่นชมในภูมิปัญญาของชาวบ้านเป็นอย่างยิ่ง ทำให้เห็นถึงความงดงาม ความประณีตบรรจง จึงเป็นสินค้าที่นักท่องเที่ยวอดไม่ได้ที่จะซื้อเป็นของที่ระลึก หรือของฝากไว้อวดกัน แม่ฮ่องสอนในวันนี้จึงพร้อมแล้ว ที่จะเปิดประตูเมืองสามหมอก ให้การต้อนรับแขกผู้มาเยือนทุกท่าน สู่อ้อมกอดแห่งขุนเขา ธรรมชาติที่สวยงาม โบราณสถานที่ทรงคุณค่า รอยยิ้มแห่งมิตรภาพ ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในแม่ฮ่องสอน